นะคะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nitsa London นะคะ วันนี้อยู่ในป่านะคะ ลองเน็ตใหม่ไม่รู้ชัดหรือเปล่าเนาะ อ่ะใครอยากขึ้นมาก็มาเด้อขึ้นมาเด้อ <laughs> ลองเน็ตใหม่นะคะ คุณผู้ชมได้ยินไหมเสียงชัดไหมเอ่ย เอ๊ะทำไมมันเล็กอะ เดี๋ยว เดี๋ยว add friend แหละใครอยากขึ้นมามั่ง สวัสดีนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะปาบันนอกเสียงชัดไหมถ้าชัดกดฟ้องให้หน่อย อยากขึ้นไหม จุงกะ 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 ชัดบ่ ลองเน็ตใหม่อ่ะพี่ อยู่ในป่านะเนี่ย เดี๋ยวให้ชมว่าป่าขนาดไหน ชัดโอ้ดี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  ดีดีดี เนี่ย อยู่ในป่า เขาบอกว่า ไลฟ์อันนี้ขึ้นคนขึ้นด้วยได้ไหนดูดิ ไปยังไงเนาะบาทนี้เพิ่งไลฟ์ครั้งแรก add add guest ใครอยากขึ้นมั่ง มาเด้อ บอกชื่อมาเดี๋ยว ก็ส่งกันยังไงไม่รู้ ทำไม่เป็น เดี๋ยวไปศึกษากันเนาะยังทำไม่เป็น <laughs> เงียบไหล จึงกะคุณแดงสวัสดีค่ะคุณพี่แดงมาเดินป่าตอนเนี้ย ลองเน็ตใหม่เนาะเพิ่งซื้อเน็ตมาใหม่เสียงชัดไหม ภาพชัดไหมคะ ชัดเนาะ เอาพูดเองเออเอง สวัสดีค่ะอ้าวทำไมไอ้นั่นเขาขึ้นมาแป๊บเดียวเองนะ เขาเรียกอะไรพี่แดงพี่แดงเข้าป่า <laughs> ลองเน็ตใหม่เดี๋ยวจะไลฟ์ประมาณสักไม่กี่นาทีนะเดี๋ยวลงแล้ว ชัดขนาดไหนถ้าชัดมากก็ใส่รูปหัวใจมากเออใส่รูปหัวใจให้หนึ่งอันค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน อ๋อหน้าบ้านเหรอคะ อ๋อโอเค แสดงว่าชัดดีเนาะ ไม่เห็นอะไรเลยอ้าวจริงเหรอ อ้าว ไม่เห็นอะไรเลย แสดงว่ากล้องเป็นไงอะ เห็นนิสาไหมเห็นคนสวยไหม กำลังเกี่ยวหญ้าเอ้าอ๋อเหรอ เดี๋ยวไปช่วยเกี่ยว <laughs> เดี๋ยวไปช่วยเกี่ยว ป้าเห็นป้าเห็นเห็นนิสาใช่ไหม ได้ ไลฟ์ได้3 นาที โอ้ยทำไม่เป็นเนาะเน็ตใหม่เนี่ย ชัก viewing option อ่ะ visible live ก็ได้อ๋อนี่ไง ขึ้นแล้ว โอ้โหทำเป็นแล้วทำเป็นแล้ว ป้าเห็นป้าเห็น นั่นว่าแล้ว <laughs> เป็นไร จุงกะ จุงกะ สวัสดีค่ะ ฮิโนกะ ฮิโกะ ฮิโนกิ ไม่ใช่ฮิโนกะ เน็ตดีมากเลย ไม่อืดเลย โอ้ จริงเหรอคะอู้ดี เน็ตนี้ซื้อมา unlimited เนาะใช้แบบ unlimited เลยเน็ตนี้ ซื้อมาแพ็คหนึ่งเลย ซื้อมาลองดูก่อนว่ามันดีไหม ถ้าดีเราก็จะใช้ประจำแล้วก็จะโหลด จะซื้อเต็มเต็มเลย ของสามอีโน่จุงกะ จุงกะป้าเพนสบายดีนะคะ จุงกะ โอ้ยคุณแดง คุณพี่แดงเดี๋ยวตาไปช่วยตัดต้นไม้ ตัดหญ้าอ่ะ งามบ่เนี่ย เนี่ย ดอกเนี่ย เพียบเลยตอนนี้ ดีนะที่กินยาไอ้นั้นมา ยาแก้คันจมูกเขาเรียกอะไร ยาแก้แพ้เกสรพี่แดงทุจ้า จะไปไหนหนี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  เดี๋ยวจะลองเดินดูนะว่าเขาเน็ตเขายังให้อยู่ไหมไลฟ์นี้เขาบอกว่าไลฟ์กับเพื่อนได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปกันตรงไหนเนาะ add guest เนาะก็จะ add ยังไงล่ะไม่มีเพื่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนค่อย add bye bye โอ้สวัสดีค่ะพออาวังคำเนี่ยพามาชมป่าค่ะ มาเดินป่าละเมาะ <laughs> มาเดินป่าละเมาะ <laughs> ช่องเอาแต่โฆษณามาขายนี้เถอะโฆษณาเยอะเหรอเออดูไปก่อนละกัน อย่าเพิ่งไปเด้อดูไปก่อนถ้ามีโฆษณา ถ้ายาวมากก็กดข้ามได้นะคะ ไม่ว่ากัน แค่อยากลอง สบายดีนะคะทุกท่าน นี่ไปไหนฮิโนโนเวโอ้ยป้าเพนหัวเราะกาก อาจารย์บางคำสวัสดีครับจากฮิโนโอเคเนาะเรียกโอเคแล้วกัน <laughs> เนี่ย มาเบิงเด้อมาเบิงเด้อแค่ลองลองเน็ตใหม่ได้ขอลองขอเดินดูนิดหนึ่งนะคะ ว่าจะไปอีท่าไหนเนาะเราจะเดินเข้าป่านะคะ คุณผู้ชม ถ้าเน็ตหายก็คือลงเลยนะ เดี๋ยวไปดูพี่แดงเอาเชือกมัดจ้า <laughs> เชือกมัดฮิโนแล้ว สะเทือนไหมสะเทือนไหม มาทำอะไรที่นี่ ปองตา เข้าป่าปวดเยี่ยว ไปเดินเก็บผักไง <laughs> คลิปเก็บผักดังก็อยากเก็บผักมั่งพูดเล่น เนี่ยพามาเดินเข้าป่า ป่าละเมาะ ลองเน็ตใหม่ ชมด้วยเด้อเดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้ฝั่งโน้นดีกว่า คนสวยดูเยอะแล้วให้ดูป่า เดินดูป่านะ อันนี้เขาเรียกเอิ่ม ดอกอัลคาเนตนะคะ ดอกอัลคาเนตทานได้นะคะ แต่ว่ามันจะคันนิดนึง อันนี้เป็นช่วงหน้าของเขาเนาะ เนี่ยดอกอัลคาเนต สวย ต้องดูไปเรื่อยๆอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่แหละเขาจะร่วงจะร่วงไหวมาก ป่าละเมาะใช่ป่าละเมาะ โอ้ ดูดูดู ช่วงนี้ยุโรปผักป่าเยอะใช่ค่ะ ผักป่าเยอะมากค่ะท่านผอ มีคนเดินมาก็เลยหันหลังก่อนนะ Good morning sir. ทานทานได้ค่ะนี่ทานได้เขาเรียกเอาคะเนต ทานได้แต่ว่ามันคัน รสชาติมันไม่อร่อย มันไม่อร่อย อันนี้อันนี้อันนี้ก็ทานได้เนาะ มามุย <laughs> ไม่จับนะคะ เคยจับเลยมันโดนเจ็บมากเลย โอ้ โอ้ยมีความสุขได้เข้าป่า เดี๋ยวนะ จะอ่านปาบานโนเขียนอะไรเนาะอ่านไม่เห็นอะ มันขึ้นมาแป๊บๆแล้วมันก็หายไป อ่านไม่ทันเนาะป้าเนาะ ป้าบ่มีหยังหนาวกว่าบ้านเมืองเพิ่มเหรอ หนาวเหรอ คือสิเป็นตะยานเนาะอะไรนะโอ้ย ไม่เป็นตะยานละป้าเพน ซื้อของมาแฮทขายกับพ่อครับ <laughs> ใช่ป้าเพนขยันนะ ว่าว่าไปนะคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยขยันกันทุกคนนะคะ ขยันมากไม่ขยันก็อด ผู้หญิงไทยในต่างแดนยกเลยให้เลยถ้วยเลย ขยันมาก เป็นตะยาน ยามอะไรนะ โอ้ยอ่านไม่ทันมันหายไป <laughs> เอาเครื่องเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว <laughs> คุยกันเองนะคะอ่านไม่ทัน ยังอยู่ไหมคะ ยังไม่หมุนเนาะ เดี๋ยวจะจะหาวิธีเอ่อไลฟ์สดแบบเพื่อนขึ้นมาด้วย สักคนหนึ่งแต่มันทำไม่เป็นอะทำยังไงอะ ต้องไปศึกษาก่อน นี่เนี่ยใครยังไม่เคยทานกระเทียมเนี่ย คุณพี่แดงเขาเก็บบ่อยแล้ว แต่ว่าหลายคนก็ยังไม่เคยนะ อันนี้เขาเรียก อะไรนะ mustard garlic เนาะที่คนไทยเขาไปเก็บกันเยอะๆเนี่ย เอามาดองอะเนี่ยผักเสี้ยนป่าเนี่ย เริ่มมีลูกแล้วนะคะ นี่คือลูกเขาเนาะเนี่ยเป็นลูกเขา อันนี้ประมาณนี้เนาะที่เขาเก็บเอาไปดอง บรรยากาศดีมาก โอ้ย โอเคเนาะเดี๋ยวกี่นาทีแล้วเอาอีกสัก1 นาทีเอา10 นาทีแล้วลงแล้ว ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ <laughs> เขาปลูกทุเรียนได้ผล ผักตำลึงดูดีๆ <laughs> คือขึ้นแนวนอน แนวนอนเหรอ คือว่าขึ้นแนวนอนเหรอ มันยังทำให้เป็นคุณพี่แดง อันนี้มันเป็น มันขึ้นครั้งแรกอะตั้งนานแล้วไม่ได้ขึ้นอะโอ้ใช่มันนอนอยู่อะเนาะทำไม่เป็นอะ rotation lock rotation divide อะไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ วันหลัง ค่อยขึ้นแนวแนวตั้ง โอเคเนาะแค่นี้แล้วกันนะคะ ก็ขอบพระคุณที่มาแวะชมมาเดินป่าละเมาะด้วยกัน <laughs> อะแดดแดดแดด บอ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 ขึ้นตอนนี้ <laughs> ขึ้นก็บอกได้แดงดึงดึงเลยขอขออนุญาตก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวขอเดินป่าก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะอะลงยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ ลงไม่เป็น เออ save highlight มีไฮไลท์ให้ save ด้วยเหรอ บาทเถอะคอยลงมาเป็นเด้อบาทนี่เอากดตรงไหน เดี๋ยวลงอะกดปิดแล้วกันโอเอ็นนี่เนี่ยปิดแล้วปิดแล้วโอ้ยเงือดไหล อย่างนี้ก็อยากเป็นยูทูบเบอร์กับเขา <laughs> เป็นละเป็นละหาเจอละขอบคุณค่ะคุณพี่แดงได้เจอกันนะคะ